ในระบบของฟุตบอลอาชีพ นักเตะใน matchday squad ทุกคน ตัวจริง ตัวสำรอง หรือแม้แต่นั่งเงียบๆหงอยๆที่ข้างสนาม ทุกคนอยู่ในวงสุ่ม ไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธ ไม่มีการแจ้งเตือนล่วงหน้า เจ้าหน้าที่เดินมาหา แล้วก็บอกไปตรวจเดี๋ยวนี้เลย เพราะในสายตาของระบบการแข่งขันสิ้นสุดเมื่อคุณออกจากสนาม ไม่ใช่เมื่อคุณไม่ได้เล่น แล้วระบบสุ่มมันทำงานยังไงอะเหรอ คือเจ้าหน้าที่ ดับเบิลยู เอ ดี เอ หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการตรวจโดปก็จะมารอที่สนามตั้งแต่ก่อนจบเกม แล้วก็หลังจากเป่านกหวีดจบ ก็จะมีการสุ่มเลือกนักเตะจากแต่ละทีม หนึ่งถึงสอง คน นักเตะต้องไปตรวจปัสสาวะในห้องเฉพาะ มีเจ้าหน้าที่เฝ้าตลอด เก็บตัวอย่างแบบ A sample และ B sample แล้วก็ส่งไปยังแลบที่ได้รับการรับรอง ถ้า A sample เป็นบวกก็จะแจ้งนักเตะ พร้อมให้สิทธิ์ขอตรวจ B sample ภายใน เจ็ด วัน และถ้า B sample ยังเป็นบวกเหมือนเดิม ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนลงโทษทันที และระยะเวลาก็ผ่านไปไม่นานหลังเกมนั้น ผลตรวจของป็อกบาออกมา A sample เรียบร้อยโรงเรียนจีน ผลเป็นบวก มันพบสารที่ชื่อว่า ดี เอช อี เอ มันคือสารที่ช่วยกระตุ้นการผลิตฮอร์โมนเพศชาย ซึ่งอยู่ในบัญชีต้องห้ามของ ดับเบิลยู เอ ดี เอ และเขาก็ถูกพักชั่วคราวทันที และต้นตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม ผล B sample ก็ออกมายืนยันผลเดิม พ็อกบายืนกรานว่าไม่เคยตั้งใจใช้สารกระตุ้นเลย บอกว่าเขาแค่กินวิตามินที่ได้จากเพื่อนที่เป็นหมอในอเมริกา กินตอน pre-season และเขาก็บอกอีกว่าเขากินเพื่อฟื้นตัวไม่ได้กินเพื่อโกง แต่ในโลกของกีฬาที่มีกฎชัดเจนเรื่องสารต้องห้าม เจตนามันไม่ใช่ประเด็น ระบบมองแค่ผลตรวจไม่มองเบื้องหลัง และนั่นคือเหตุผลที่กุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสี่ องค์กรต่อต้านโดปของอิตาลีหรือ เอ็น เอ ดี โอ อิตาเลีย ประกาศลงโทษปอล ป็อกบา แล้วถ้าใครอยากดูต่อคลิปเต็มอยู่ด้านล่าง กดไปดูได้เลย